อันนี้เดี๋ยวเราจะ อันนี้เป็น เขาเป็น Resin splicing kit ของตัว Cellpack เป็นตัว เวลาเราต่อสายไฟในงานใต้น้ำที่ข้อต่อจอยมันต้องอยู่ใต้น้ำอย่างเช่นตัวเนี้ยปั๊มมัน ยาวประมาณ4เมตร 5 เมตรมันไม่พอ ก็เราก็จะต้องใช้พอต่อธรรมดาเสร็จเรียบร้อยปั๊บ เราต้องมาหล่อด้วยเรซิน ทับมันโอเคอันนี้เป็นตัว ของยี่ห้อ Cellpack ใช้ตัวแป๊ก โอเค
ใช้ครีมหน่อยนะมือแป๊กไม่ไหว
เรียบร้อย จริงๆตรงนี้ก็คือมันมีขนาดสายไฟหลายขนาดก็สามารถใช้
ใช่ยาว
จริงๆได้จนถึง4 คูณ 10 square ได้ถึง4 10 square เลย ตอนนี้พอเราผูกเรียบร้อยปั๊บเราก็เอาเทปมาพันที่ปลายไม่ให้เวลาเราเทเรซินแล้วไม่ให้มันออก โอเคพันทั้งสองด้าน โอเคแนะนำนิดนึงก็คือว่าจริงๆกล่องมันเนี่ยเราจะ คัตเตอร์มาบากไว้นิดนึง แล้วก็ทั้งสองด้าน เวลาเราจะมาเท เรซินมันก็จะได้ง่ายๆอันนี้เป็นเทคนิคนิดนึง บากกล่อง ตัวนี้คือตัว เรซินมันจะเป็น part AB ก็ให้ดึงอันนี้ออก
มันจะเป็นตรงนี้
เสร็จแล้วก็เป็น part AB สองข้างแล้วเราก็จับมาขยำรวมกัน
รูดไปรูดมาแค่นี้นะ
รูดไปรูดมาเนี่ย
มันร้อน
สักพักหนึ่งเนี่ย
1-2 นาทีพี่
ถ้าขยำไปขยำมาสักนาทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราพอแล้วกันนะจนกว่ามันจะเริ่มรู้สึกว่าร้อน มันจะเริ่มอุ่นๆมือ พอมันเริ่มอุ่นๆมือนะเราก็ถึงจะมากรอกใส่ ตอนนี้พอมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ ทำการกรีด ปุ่มดึง แล้วก็เท
ร้อนหน่อยนะ
กรอกลงไปในรู
ทำไมมันออกข้างไปนั่นเนาะ แสดงว่ามันบีบไม่แน่นแน่ รั่วพี่
พอมันกรอกในนี้มาเรียบร้อยก็ มันอาจจะมีลีกมีซึมนิดหน่อยแต่ว่าก็
ไม่เป็นไร
พอมันอยู่ในกล่องมันก็จะทำให้ไม่ออกไปไหน ไม่เลอะ
ตัวนี้ตัวออกรายการด้วยนะ
ออกรายการนะ
รั่วหมดเลย
โอเค พอได้เสร็จก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเสร็จแล้วก็จะเหมือนอันนี้ เนี่ยอันนี้ที่ทำเรียบร้อยแล้ว โอเค